สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง m s a Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดมีโปรลดราคาน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวนะครับให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่า ท่านสามารถมาเช็คราคาก่อนซื้อได้เลยนะครับที่ช่อง m s a Channel ของเรายังไงแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราก็จะมาดูการแกะกล่องรีวิว iPhone XS นะครับหรือว่า iPhone XS ที่หลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ผมมีตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์นะครับมารีวิวให้ดูนะครับรวมไปถึงเครื่องรีวิวเครื่องนี้ก็ขายนะครับราคาพิเศษท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องของเราได้มีการนำ iPhone หลายรุ่น มีทั้งเครื่องแท้ศูนย์ไทยแล้วก็เครื่องไทยนะครับมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยสำหรับ iPhone จากเรารับประกัน 1 ปีทุกรุ่นนะครับดังนั้นฝากท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน สามารถสั่งซื้อกันได้ง่ายๆนะครับที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่าง เมื่อกดที่ลิงก์ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้นะครับท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้สำหรับคลิปวันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราจะมาดูการแกะกล่องสำหรับ iPhone XS นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับซึ่งก็เป็นเครื่องที่ผมซื้อมาใช้งานเองนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนำมาแกะกล่องให้ดู แล้วก็ขายต่อสำหรับเครื่องนี้นะครับราคาพิเศษ ถ้าท่านสนใจสามารถกดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนะครับสอบถามกับทางแอดมินเราได้เลย ว่าสนใจอยากจะซื้อ iPhone XS เครื่องรีวิวนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับแต่ว่าตอนนี้ประกันหมดแล้ว ถ้าท่านไม่ได้ซีเรียสนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูอุปกรณ์แล้วก็ตัวเครื่องกันนะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่อง อย่างแรกก็จะเป็นซองคู่มือนะครับที่ภายในซองก็จะประกอบไปด้วยคู่มือในการใช้งานต่างๆ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับมีโลโก้ Apple มีเข็มจิ้มซิมมาให้ครบนะครับถ้าท่านซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทย ไม่ใช่เครื่อง refurbish หรือว่าไม่ใช่เครื่องไทยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องของ iPhone XS เครื่องนี้นะครับเป็นสีทองความจุ 64 กิกนะครับซื้อไปแล้วใส่ได้ทุกซิม เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับไปดูกันที่อุปกรณ์กันก่อนนะครับอย่างแรกเป็นหัวชาร์จ ซึ่งก็จะเป็นของแท้นะครับมีโลโก้ของ Apple แบบนี้เป็นหัวชาร์จเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจะซื้อหัวชาร์จเร็วมาใช้งานก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นหูฟังเป็นแบบพอร์ต Lightning รวมไปถึงมีสายชาร์จมาให้อุปกรณ์ก็ครบนะครับส่วนนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับมาดูรายละเอียดกันบ้างสำหรับด้านล่างมีลำโพงอยู่ 2 ฝั่งนะครับตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ ขอบของเขาก็จะเป็นสีทองทองเงาๆแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนิดนึงนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีปุ่ม เปิดปิดเสียงอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วนี่ก็จะเป็นด้านบนของตัวเครื่องนะครับ สภาพเครื่องต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ เพราะว่าติดฟิล์มแล้วก็ใส่เคสตลอดนะครับ ส่วนฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ถัดลงมาก็จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ ใส่ได้ 1 ซิม เป็นแบบนาโนซิมสำหรับ iPhone XS เครื่องนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ iPhone XS ให้กล้องมา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดประมาณ 12 ล้านพิกเซล คือรูปร่างหน้าตาของเขาก็จะเหมือนกันกับทางด้าน iPhone XS Max นะครับ แต่ว่าหน้าจอการแสดงผลจะอยู่ที่ประมาณ 5.8 นิ้ว ก็คือเท่ากันกับทางด้าน iPhone 11 Pro นะครับ แล้วก็ iPhone 10 นะครับ ตรงกลางมีโลโก้ของ Apple นะครับ ด้านล่างเขียนคำว่า iPhone นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดของเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกันเลย ซึ่งในส่วนของการใช้งานต่างๆ เราอาจจะไปกันเร็วนิดนึงนะครับ จะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนัก วันนี้ผมเน้นให้ดูตัวเครื่อง เดี๋ยวเราก็จะไปดูในเรื่องของราคานะครับว่าถ้าท่านสนใจซื้อปัจจุบันมีราคาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องมือหนึ่งจากหลายๆร้านที่ผมจะนำมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการใช้งานต่างๆ การทัชสกรีนก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย ท่านซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนเกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้นะครับ เวอร์ชันซอฟต์แวร์ปัจจุบันเป็น iOS 14.4 ถ้าท่านซื้อไปก็สามารถอัปเดต iOS ได้นะครับ ความจุ 64 กิก เหลือให้ใช้ประมาณ 54 กิกนะครับ ก็ถือว่าพอนะครับ ถ้าท่านซื้อไปลงเกมหรือว่าถ่ายรูปเยอะนะครับ 64 กิกก็อยู่ในระดับที่พอใช้งานได้ แต่ว่าถ้าให้ดีก็เลือกเป็น 128 กิกก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของเขา ส่วนในเรื่องของกล้องนะครับ แน่นอนว่าการบันทึกวิดีโอสามารถบันทึกได้ที่ความคมชัดระดับ 4K 60 fps เลยนะครับ มีโหมดต่างๆ มาให้เราเล่น นี่เป็นการตั้งค่าของกล้องนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปิดกล้องดูแล้วก็ลองถ่ายรูปดูนะครับ นี่เป็นการถ่ายแบบ live photo เราจะปิดก็ได้นะครับ แล้วลองถ่ายแบบธรรมดาดู ภาพที่ได้ออกมาแน่นอนว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับกล้อง iPhone รุ่นท็อปๆแบบนี้ ถ้าท่านจะซื้อไปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับ ก็รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวัง มีโหมดต่างๆ มาให้เราครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดวิดีโอ โหมด slow motion นะครับ โหมดภาพถ่ายบุคคล หรือว่าหน้าชัดหลังเบลอ ก็สามารถจัดแสงต่างๆ ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ อยากจะซื้อเครื่องรีวิวเครื่องนี้นะครับสำหรับ iPhone XS ความจุ 64 กิกสีทอง สภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ ท่านสามารถกดที่ลิงก์ Line แอดด้านล่างของเราได้เลยนะครับ แล้วก็แชทมาสอบถามกับทางแอดมินเราได้ ว่าสนใจอยากจะซื้อ iPhone XS เครื่องรีวิวนะครับ ราคาพิเศษยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ก็เป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับ แบบสั้นๆสำหรับ iPhone XS ในเดือนมีนาคมปี 2021 นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของราคากันนะครับ มีทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาล่าสุดว่าเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Shopee นะครับสำหรับ iPhone XS มีจัดจำหน่ายอยู่ประมาณ 2-3 ล้านนะครับ มาดูกันที่ร้านแรกจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ ราคา 55,500 บาท เป็นความจุ 512 กิกนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย รับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป สั่งซื้อวันนี้มี Shopee Coin คืนให้ 40 Coin นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับ iPhone XS เครื่องศูนย์ไทย เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ โมเดลไทย มีประกันจากร้านให้ 3 เดือนนะครับสำหรับร้านนี้ ราคาเริ่มต้น 19,845 บาทนะครับถึง 27,200 บาท ราคาก็จะต่างกันที่ความจุนะครับ ถ้าท่านเลือกเป็น 64 กิกก็เริ่มต้น 19,845 บาท ซื้อวันนี้จัดส่งให้ฟรีนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด แล้วก็ย้ำว่าเป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ มีประกันให้ 3 เดือนเท่านั้น ก่อนที่ท่านจะสั่งซื้อ แนะนำให้แชทสอบถามกับทางร้านก่อน อ่านรายละเอียดให้เข้าใจก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับ ผมเพียงแต่นำข้อมูลมาให้ท่านได้เลือกซื้อเท่านั้น ปิดท้ายกันที่ทางด้าน Lazada นะครับสำหรับ iPhone XS ปัจจุบันเครื่องแท้ศูนย์ไทยสินค้าหมดนะครับ ไม่มีขายแล้ว ถ้ามีก็จะเป็นเครื่อง refurbish หรือว่าเครื่องมือ2นะครับ แต่ว่าร้านที่ผมเลือกมาจะเป็นเครื่องมือ 1 แต่ว่าจะเป็นประกันร้านนะครับสำหรับ iPhone XS ความจุ 64 กิกนะครับ มีให้เลือก 2 สีนะครับ ราคา 14,900 บาท แล้วก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ก่อนที่ท่านจะสั่งซื้อแนะนำให้แชทสอบถามกับทางร้านก่อน ถ้าเรามั่นใจนะครับ หรือว่าชอบเราค่อยทำการสั่งซื้อ ในส่วนของการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน โดยที่เงื่อนไขการเปลี่ยนคืนเป็นไปตามที่ Lazada กำหนดนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อสำหรับร้านนี้ 14,900 บาทนะครับ ก็สามารถกดได้เลยที่ลิงก์ Lazada ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ว่าเป็นของ Shopee Lazada หรือว่าจากร้านของเรานะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone XS ปัจจุบันในปลายเดือนมีนาคมปี 2564 นะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีจัดจำหน่ายทั้ง 3 ค่ายมือถือ ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับสำหรับค่าย True Move H iPhone XS ความจุ 64 กิก ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับ ส่วนการเปิดเบอร์ใหม่ ราคาเริ่มต้น 14,400 ซึ่งก็จะมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใช้เบอร์ True Move H แบบรายเดือนอยู่แล้วก็ซื้อได้ในราคา 13,400 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ แต่ว่าปัจจุบันสินค้าจะหมดนะครับ ยังไงแนะนำให้ท่านลองไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องรีวิวสำหรับ iPhone XS นะครับที่ผมได้นำมาให้ท่านดูตัวเครื่องมาดูอุปกรณ์นะครับ เครื่องที่ผมนำมาวันนี้ก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยด้วย ท่านใดสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อ iPhone จากเรานะครับ เราก็มีหลายรุ่นมาให้ท่านได้เลือกซื้อกันรายละเอียดตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ มีทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่า ลองเข้ามาดูรายละเอียดกันก่อนได้ ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อเครื่องรีวิวนะครับก็สั่งได้เลยที่ LINE แอดด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ